สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่ 31 มีนาคม พศ 2563 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 9 แล้วค่ะ ที่ด่านปอยเปตประกาศปิดชั่วคราวอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลื่อนออกไปโดยที่ไม่มีกำหนดแล้ว เพราะว่าในประกาศเขียนไว้ว่าจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าวันไหนสถานการณ์จะดีขึ้น แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันที่ด่านปอยเปตนะคะ เปิดทำการชั่วคราวเพื่ออนุญาตให้คนไทยที่ตกค้างอยู่ในปอยเปตนะคะ ได้เดินทางกลับประเทศค่ะ และในวันนี้ค่ะจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ คือตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ คาสิโนทุกคาสิโนจะต้องทำการปิดชั่วคราวโดยที่ไม่มีกำหนดนะคะ ตามคำสั่งของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ คือไม่ใช่แค่ที่ปอยเปตนะคะ ที่ปิดคาสิโนทุกคาสิโนทั่วประเทศกัมพูชาค่ะ ปิดเหมือนกันหมดอะค่ะ แล้วการที่คนที่จะออกด่านกลับประเทศไทยได้อะค่ะ จะต้องมีเอกสารสำคัญทั้งหมด 5 อย่างค่ะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกดไปถึงที่โน่นที่หน้าด่านแล้วเดี๋ยวเกดจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามีเอกสารสำคัญอะไรบ้างค่ะ วันนี้เขาเปิดด่านกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าค่ะ ตอนนี้ 8 โมงครึ่งแล้ว เกดจะต้องรีบไปแล้วค่ะ สิ่งสำคัญ 5 อย่างที่ทุกคนจะต้องมีในการที่จะข้ามประเทศกลับไปประเทศไทยในวันนี้ค่ะ ของคนไทยนะคะ คือ 1 ใบรับรองการเดินทางจากสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญนะคะ ก็คืออันเนี้ยเราสามารถส่งอีเมลไปขอสถานทูตและสถานทูตก็จะตอบเป็นอีเมลกลับมาให้เรา แล้วเราก็ไปปริ้นเอกสารนั้นมาค่ะ ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์นี้ก็คือเราจะต้องไปที่โรงพยาบาลในปอยเปตให้เขาออกใบรับรองแพทย์ให้ แต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ คือเขารวบรวมคนที่จะกลับวันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน มีคนมาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่ออกใบรับรองแพทย์ให้คนไทย จนถึงตอนนี้เกดก็ยังไม่รู้ว่ามีใครมีใบรับรองแพทย์หรือยังนะคะ แล้วก็ 3 ใบต8ค่ะ ใบต8คือแบบสอบถามของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศค่ะ อันนี้เราก็ปริ้นออกมาเองได้ค่ะ แล้วก็กรอกรายละเอียดด้วยตัวเองแล้วก็ไปที่จุดคัดกรองอีกทีนึงให้ เจ้าหน้าที่กรอกที่เหลือให้เราอะค่ะ 4 ใบยินยอมปฏิบัติตัว ก็คือ ใบนี้ก็จะมีแบบฟอร์มค่ะ เหมือนกับว่าเรายินยอมนะ ถ้าเราข้ามไปแล้ว เขาจะกักตัวเราหรือว่าให้เราไปกักตัวที่ไหนอะค่ะ แล้วก็ 5 คือโหลดแอปพลิเคชัน AOT ค่ะ เป็นแอปพลิเคชัน ในการติดตามตัว ปกติแอปเนี้ยเขาจะโหลดกันที่สนามบินค่ะ แต่ว่าเกดเห็นในไลน์กลุ่มที่เขาส่งมาให้คือ ที่นี่ก็ต้องโหลดเหมือนกันนะคะ เป็นแอปพลิเคชันติดตามตัวว่าเรา อยู่ตรงไหนทำอะไรเหมือนให้เขาสามารถติดตามเราได้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามี แนวโน้มสุ่มเสี่ยงว่าจะมีไวรัสโควิด-19 อย่างเงี้ยเขาก็จะไปหาเราทันที ตอนนี้ค่ะในไลน์กรุ๊ป ที่เกดมีอะนะ เขาอะให้ลงรายชื่ออะค่ะ ว่าใครที่จะกลับไทยในวันนี้บ้างอะค่ะ ก็มีน้องๆ เริ่มลงรายชื่อกันเยอะแยะแล้วอะค่ะ แล้วก็มีคนถ่ายรูปสถานการณ์ที่หน้าด่านตอนนี้มีคนไปออกันเยอะมาก เดี๋ยวเกดต้องรีบไปแล้วค่ะ คือเกดอะก็ได้เข้าร่วมไลน์กลุ่มนี้ตอนตี 3เมื่อคืนนี้อะค่ะ แล้วเกดก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยก็คือ วันนี้เกดต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มาหาทุกคนที่หน้าด่านนะ เกดก็กำลังเดินมาที่หน้าด่านนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่า ต้องลองดู ตรงโน้นคือบรรยากาศที่จุดคัดกรองฝั่งกัมพูชาค่ะ ต้องตรวจก่อนนะถึงจะจับพาสปอร์ตได้ อันนี้ใบควบคุมโรคของฝั่งนี้ค่ะของฝั่งกัมพูชาจะต้องมีใบอย่างเงี้ย
ช่วยกันใครเขียนไม่เป็นดูตรงนี้นะ ผมให้เขาเขียนนะ ใครเขียนไม่เป็นดูตรงนี้นะจ๊ะ
ทั้งสองฝั่งนะคะ เขาจะให้เรากรอกรายละเอียดให้ครบด้วยตัวเองอะค่ะ พี่คะ วันนี้มีเอกสารครบไหมคะ ที่เขาแจ้งไว้5รายการ
เอกสารตอนนี้ผมมีพาสปอร์ต
ค่ะ
เรียบร้อยครับสแตมป์เข้าออกถูกต้อง
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ มีใบรับรองแพทย์หรือยังคะ
ใบรับรองแพทย์ไม่มีครับเดี๋ยวเข้ามาตรวจตรงนี้คงจะได้เนี่ยตรงนี้แหละครับ
ค่ะ แล้วก็ เอกสารของสถานทูต
สถานทูต ผมไม่เข้าใจว่าต้องใช้อะไรบ้างครับ
อ๋อ เขาอะให้เข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วก็ปริ้นออกมา
ไม่มีนะครับไม่มีอะไรก็เพราะว่าตรงนี้ไปยื่นแล้วก็เดี๋ยวก็ออกได้เลยครับ
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ผมเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าเขาให้มาเอาเอกสารตรงนี้
ค่ะ หนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ หนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ เผื่อพี่กลับไปแล้วหนูอยากจะถามว่า
อ๋อจะโทรศัพท์
ตกลงใช้เอกสารอะไรบ้าง
ได้ครับนี่ไงอะไร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครได้ข้ามด่านเลยแม้แต่คนเดียว แต่ว่าเกดก็ขอไลน์ของพี่คนเมื่อกี้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาข้ามไปได้แล้ว เขาจะบอกเกดว่าข้ามได้หรือไม่ได้ใช้เอกสารอะไรบ้างอะค่ะ เรารอดูกัน ตอนนี้ค่ะที่ไกลๆโน้นก็คือตม.ไทยตม.กัมพูชากำลังยืนคุยกันอยู่ค่ะ เกดอะค่ะอยากไปถามเขาอะค่ะว่าเขาจะเปิดทั้งหมดกี่วัน เผื่อว่าคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในพนมเปญจะเดินทางออกทางช่องนี้บ้างอะค่ะ เพราะว่ามีคน inbox มาถามเกดเยอะมากเลยอะค่ะ เกดก็ตอบเขาไม่ได้วันนี้ค่ะ เกดจะต้องตอบเขาให้ได้อะค่ะ ต้องไปถามก่อนนะคะ เป็นบรรยากาศหน้าด่านตอนนี้ค่ะ 9:20 น.ค่ะ ก็เริ่มมีคนไทยมาออกันตรงนี้แล้ว จากการที่เกดได้สอบถามคุณตม.จากฝั่งประเทศไทยเมื่อกี้อะค่ะ ที่ยืนอยู่ตรงสะพานที่เกดถ่ายอะนะ ได้คำตอบมาว่า เราอะไม่รู้เลยว่าจะเปิดด่านให้คนไทยข้ามได้กี่วันวันไหนบ้าง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคนไทยที่ยื่นเรื่องขอกลับประเทศไปที่สถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ให้สถานทูตที่กรุงพนมเปญสั่งมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วอะค่ะ ก็สั่งมาที่ด่านตม.อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วจะถึงจะได้ประสานงานระหว่างประเทศ เพื่อให้คนไทยได้ข้ามกลับประเทศค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยทุกคนก็รอว่าตม.ฝั่งกัมพูชาจะเปิดให้ข้ามกลับไปได้เมื่อไหร่ คือทั้งสองฝั่งจะไม่มีใครกดดันใครค่ะ คือขึ้นอยู่กับความพร้อมค่ะของตม.แต่ละฝั่งค่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่สำคัญที่ต้องมีเลยคือ2อย่างนะคะ คุณตม.บอกมาว่า 1 ใบรับรองแพทย์ต้องมีค่ะ ทุกคนต้องมี แล้วก็หนังสือรับรองจากสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญนะคะ อันนี้สามารถส่งอีเมลไป แล้วก็เขาส่งอีเมลตอบกลับมา แล้วก็ปริ้นใบนั้นมาค่ะ ถึงจะข้ามได้ และเมื่อข้ามกลับไปที่ฝั่งประเทศไทยแล้ว จะต้องปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด ในการที่จะโหลดแอป AOT มีใบยินยอมกักตัว มีอะไรสารพัดนะคะ ถ้าใครฝ่าฝืน ไม่กักตัวหรือไม่ทำตามข้อปฏิบัติที่เขากำหนดไว้อะค่ะ มีโทษจำคุก 2 ปีค่ะ ปรับไม่เกิน 40,000 บาทค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รออยู่อะค่ะ เท่าที่เกดถามไม่มีใครมีใบรับรองแพทย์เลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ข้ามกลับหรือเปล่า เราก็มารอดูกันนะคะ เอาใจช่วยพวกเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากเมื่อกี้เกดไปถามตม.มาค่ะ คือว่าวีซ่าของเกดจะหมดอายุในวันที่ 22 เมษายนนี้ เกดจะอยู่ต่อได้ไหม เกดจะเสียค่า overstay หรือว่าค่าปรับที่อยู่เกินเวลาไหม ตม.บอกว่าประเทศไทยอนุโลม ประเทศกัมพูชาก็อนุโลมเหมือนกันค่ะ ไม่มีการเรียกเก็บค่าปรับใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำคัญนะคะ ตอนนี้ตม.ไทยอะค่ะกำลังข้ามมาคุยกับคนไทยที่รอกลับประเทศไทยว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะข้ามประเทศได้ในวันนี้ค่ะ ทุกคนก็ช่วยเหลือกันเต็มที่นะคะ
ไม่ให้คนไป รถไฟไปไม่ได้รถทัวร์ไปไม่ได้รถทัวร์ไปไม่ได้ คือ ต้องมีญาติมารับอย่างเดียวรถโดยสารสาธารณะไม่ได้นะครับ ทีนี้จะขอความร่วมมือนะครับสำหรับ คนที่มีรายชื่อแบบนี้แล้วนะครับ ให้กรอกข้อมูลในใบต8ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใบยินยอม มันจะมีใบยินยอมที่ ใบนี้แบบนี้ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ
นี่ไปทำที่ไทยไม่ได้เหรอ
มันโหลดได้แต่มันไม่มีที่ปริ้น
เนี่ยครับ
ไปทำที่ไทยได้เนี่ยอันเนี้ย
ประสานแกรนไดมอนด์ไว้แล้วนะครับแกรนไดมอนด์จะปริ้นให้ทั้งหมดนะครับ ใช่
ใบรับรองแพทย์ไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ออกให้ไปคลินิกก็ไม่ออกให้
ไม่ต้องแล้วรู้แล้วรู้แล้วอันนี้ก็รู้แล้ว
ก็เข้าใจผมเข้าใจ
แล้วจะทำยังไงครับ
เดี๋ยว ผมประสานแกรนไดมอนด์
ไม่ที่ปริ้นเดี๋ยวก่อนอันนั้นไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวแกรนไดมอนด์จะเอาเอกสารแบบเนี้ย ให้มากรอก
เอาสำคัญก่อนไอ้ใบตอแปดมันเป็นการกรอกเฉย
ก่อนข้ามไปเนี่ย กรอกให้เรียบร้อยนะครับจะไม่ต้องเสียเวลา คือตอนเนี้ยใน12รายนะครับ ให้ประสานที่บ้าน
ให้มารับเลยได้
มารับ ให้มารับ
ให้ออกเดินทางได้เลยใช่ไหมครับ
12 ราย ให้มาได้เลย
โอเคครับ
นะครับให้ประสาน12รายที่มีรายชื่อนะ แบบนี้ นะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไง
แบบนี้
12 ราย
ไม่ใช่อันนี้ชื่อเราที่เขาแจ้งสถานทูตไปคือ12คนเขาได้รับข้อมูลว่าเราหนึ่งในนั้นไง ไม่ใช่12คนในนี้หมายถึงเราหนึ่งในนั้น
ได้
เขาได้รับข้อมูลจากสถานทูต
แบบนี้นะครับ คือในเบื้องต้นเนี่ย ทางเราทางจังหวัดสระแก้วเนี่ย ต้องดำเนินการตามนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของใครที่ยังไม่มีเนี่ยไปลงทะเบียนในเว็บนะครับในเว็บแล้วสถานทูตจะติดต่อกลับมาทางส่วนกลางเนี่ยทราบปัญหาตรงนี้ดีนะครับแล้วก็จะหาเรื่องดำเนินการแก้ไขโดยเร็วนะครับแต่เบื้องต้นขอให้ท่านดำเนินการตามเอกสารที่ได้แจ้งไว้นะครับเนื่องจาก ท่านลองให้กรอกไปเลยเนื่องจากว่าไปถึงนู่นเนี่ย
เยอะแยะ
เอาเลยไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวผมปริ้นมาให้ขอให้กรอกให้เรียบร้อยในฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับ ได้ครับได้เดี๋ยวก่อนรถส่วนตัวนะครับใครมีรถส่วนตัวทางจังหวัดมีรถไปส่งถึงที่ที่รถจอดรถท่านอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ
ต้องไปแจ้งข้อมูลนี้ก่อน
ใครฮะ เดี๋ยวผมเอามาให้นะครับ
ใบรับรองแพทย์เลย
ไม่นานครับ ตอนนี้ให้กลับไปก่อน
วันนี้คุณสามารถออกไปได้ไหมคะเมืองไทย
อันนี้มันไม่ทราบ
แต่เราสั่งก่อน
กลับไป
แล้วจะไปแจ้งความให้เราทราบใช่ไหมคะ โอเคกลับไปคาสิโน
เขา
ไปไหน
ใช่ตอนนี้ไปลองแพทย์เขาไม่ต้องมีก็ได้ แต่ตอนนี้เรารอเอกสาร
เมื่อกี้ที่ได้ยินเขาพูดว่า 12 รายชื่อที่สามารถข้ามกลับไปฝั่งไทยได้ก็คือทั้ง 12 คนนั้นนะคะได้ ส่งคำขอใบอนุญาต ที่ถูกต้องไปที่สถานกงสุลไทย ในกรุงพนมเปญเรียบร้อยแล้วได้รับใบตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปริ้นใบนั้นออกมาแล้วแล้วทางสถานกงสุลไทยก็ส่งรายชื่อทั้ง 12 ชื่อค่ะมาที่ตม.เรียบร้อยคือทั้ง 12 คนวันนี้ตอนนี้กลับประเทศไทยได้แล้วค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ที่หน้าปอยปิดรีสอร์ทอะค่ะคาสิโนคือทุกคนก็มาออกันที่นี่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหน่วยแพทย์มาที่นี่เพื่อที่จะออกไปรับรองแพทย์ให้ทุกคนนะคะได้กลับประเทศไทยค่ะ ต้องขอบคุณแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้อะค่ะที่ช่วยประสานงานในเรื่องนี้ค่ะ ตอนนี้ก็รอให้ทีมแพทย์มาถึงนะคะตั้งโต๊ะรอแล้วค่ะมาถึงปุ๊บตรวจได้ใบรับรองแพทย์เอกสารครบกลับบ้านได้ทันทีเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีเปิดผ่อนผันให้อีกว่าที่ 1 2 3 4 คือทุกคนจะต้องลงทะเบียนที่กงสุลไทย ในกรุงพนมเปญก่อนนะคะถึงจะกลับบ้านได้ไม่ลงทะเบียนกลับไม่ได้นะคะ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีใบแล้วก็มีใบรับรองแพทย์ ยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวประสานทางตม.กัมพูชาให้เปิดอยู่แล้วครับ ไม่ได้ครับตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ขอร้องว่าอย่าไปเข้าตามช่องแดงช่องธรรมชาติเพราะว่าจะมีทหารกองกำลังเนี่ยคอยเฝ้าอยู่อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยที่ไป4 คนเนี่ยก็โดนจับดำเนินคดีแล้วครับก็ต้องถูกขังตัวอีกไม่คุ้มนะครับรอหน่อยทนหน่อยเราพยายามประสานกัมพูชาหาทางแก้ ต้องเอาครับ อันนี้ต้องถามว่าใบรับรองแพทย์เสียเงินป่ะ ที่โรงพยาบาลครับไปที่โรงพยาบาลกัน
บรรยากาศตอนนี้ค่ะก็รอรองผู้ว่ากรุงปอยเปตอะค่ะมาหารือตกลงกันที่นี่ค่ะ
แย่เลย
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพ
มาจากคาสิโนไหน
อันนี้มารีสอร์ท
ไปที่หน้า reception นะ
แต่ของหนูทำแล้วเอกสารแต่ยังขาดใบรับรองแพทย์
โอ้รอแป๊บนึงรับรองแพทย์อยู่นี่เลย กำลัง เดี๋ยวผมให้ไปที่ reception แล้วกัน ไป reception เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้
ติดต่อผู้จัดการใหญ่
ไปตรงเนี้ยเข้าไปเลย
ใครที่ยังไม่ได้ขอสถานทูตนะไปติดต่อ reception เลยนะครับ เดี๋ยวทางโรงแรมเขาจะอำนวยความสะดวกให้ ขอใบรับรอง
ใครที่ยังไม่มีใบรับรองอะค่ะ ให้ไปติดต่อที่ reception เลยค่ะ น้องๆพนักงานจะช่วยประสานงานติดต่อให้ค่ะ จะช่วยปริ้นเอกสารช่วยลงทะเบียนให้อะค่ะ ตอนนี้ค่ะ เขากำลังแจกใบรับรองแพทย์อยู่ค่ะ แล้วทุกคนก็ไปกรอกรายละเอียด แล้วก็กลับมาเพื่อตรวจแล้วก็ให้แพทย์เซ็นรับรองค่ะ อุ๊ยดีใจจัง ถ้าวันนี้ค่ะมาตรวจไข้มาตรวจที่นี่เพื่อขอใบรับรองแพทย์แล้วคุณน่ะมีไข้สูงกว่า 38 องศา คือตั้งแต่ 38 องศาเป็นต้นไปคุณจะต้องโดนกักตัวอยู่ที่นี่นะคะ ที่ปอยเปต 14 วันค่ะ แล้วถ้าใครที่ ไม่ได้เป็นไข้ได้ใบรับรองแพทย์แล้วก็จะได้กลับประเทศไทยอะค่ะ ก็ไปกักตัวที่ประเทศไทยต่อได้ อันนี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะคะ ทุกคนจะต้องลงทะเบียนที่สถานทูตไทยก่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะกลับประเทศไทยได้ แล้วก็ขอใบรับรองแพทย์ ยังเหลือเวลาอีกคือ 1 2 3 4อะค่ะสำหรับคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาแล้วได้ดูคลิปนี้อะค่ะ คุณยังเหลือเวลาอีก 1 2 3 4 4 วันนี้นะคะ ที่จะสามารถ ทำทุกๆอย่างเหมือนที่ทุกคนกำลังทำอยู่อะค่ะ แล้วก็เดินทางออก กลับประเทศไทยได้ค่ะ แล้วทุกคนก็ได้ใบรับรองแพทย์แล้วค่ะ ทุกคนจะได้กลับประเทศไทยแล้วนะ จะได้กลับบ้านแล้วนะ แล้วตอนนี้ค่ะ เป็นเวลาเที่ยงครึ่งค่ะ คนไทยส่วนใหญ่ที่มาออกันกับเกตตั้งแต่เช้าอ่ะ ก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ เกดก็ไม่ได้ติดตามเลยนะคะ ว่าพี่คนที่เขา ให้ไลน์เกดเมื่อเช้าเนี่ยได้ข้ามกลับไปหรือยัง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นที่นี่อีกที่ปอยเปตนะคะ เกดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ด่านเปิดเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ